วันนี้เราอยู่กันที่อันนี้เพื่อเหรอ ขอคุยด้วย
อยู่ไหน
แก้ว
มีอาจารย์มาด้วยวันเนี้ย
เราจะแบ่งการเดินทางเป็นทั้งหมด 5 รูทนะคะ จะเริ่มต้นจากกรุงเทพไปพิษณุโลกก่อน แล้วก็หลังจากนั้นพิษณุโลกไปเชียงใหม่ค่ะ แล้วก็เชียงใหม่เชียงดาว เชียงดาวลำปาง แล้วก็ลำปางกับกรุงเทพนะคะ ก็จะรวมๆอยู่ที่ 5 คืน 6 วันนะคะ
เราจะไป road trip ด้วย Dolphin กันค่ะ เป็น BYD รุ่นใหม่ <laughs> ขายรถ ตอนนี้เราพักกันอยู่ที่สนามหลวง ถึงอ่างทองแล้วในเวลา ตอนนี้เรามาแป๊มแรกวะแป๊มแรกวะแวะปั๊มแรกที่อยุธยามั้งชาร์จแบต แล้วก็มาแวะบิ๊กซีครับ ปั๊มสวยมาก เออดูดิ สวยมากจริงดูดิ ตอนนี้อยู่ไหนแล้วอ่ะ ไม่รู้แต่ว่ารถติดมากเลย นครสวรรค์แล้วยังจะไปกินข้าวที่ นครสวรรค์เฮ้นครสวรรค์ ไม่เอาแล้ว ปลาอ้วน
หมดเร็วแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มจังหวัดอุ้ยพี่สูงอ่ะพิจิตรแล้ว แวะชาร์จแบตกัน
สูงจน
ตอนนี้ค่ารถอยู่ที่ 60 บาทนะคะ จากนนทบุรีถึงพิจิตรหน้าตามันเป็นแบบนี้ นี่นะคะ นะ ไม่เคยเห็นเลย เฮ้ยทำอะไรเนี่ย สวัสดีค่ะ เอามาด้วยกัน ตอนนี้เราแวะเซเว่น พี่จ่าย คุ้มมากทริปเนี้ย พี่ตาเขาเอามา ถึงพิษณุโลกแล้ว
ใช่ที่ได้มาก่อนคือโลโก้
มันแก่แล้วมันมีเจ้าของด้วย นี่เข้ากล้องตลอดเวลานะคะ
เนี่ย ชื่อร้าน
เฮ้ยดูดิน่ารักมาก ตอนนี้เราอยู่ที่วัด อะไร วัดพระพุทธชินราช ไม่ให้นะเงินน่ะ ถึงแม้ว่า YouTube แมสขึ้นมาก็ไม่ อันนี้คือร้าน อ้าว ก็คือเปลี่ยนใจกลางคันกันอย่างนี้เลย
ใครไปพิษณุโลกคือเราอยากแนะนำร้านนี้มาก คือมันอร่อยแล้วมันก็ราคาถูกมากทุกคน แต่ว่า 10 โมงอะเหมือนจะเริ่มมีอาหารบางอย่างเริ่มหมดแล้วนะ เป็ดอะไรเงี้ยก็คือใกล้จะหมดแล้ว แล้วแบบทั้งหมดเนี้ยไม่เกิน 300 บาทอะ
สักพักหล่นหมดเลยคุณดูไข่แดงดิ เราจะเข้าอุตรดิตถ์แล้ว
ต้นทุ่งอะไรอ่ะ
เย้
ว้าว
อยู่ปั๊มที่ เราอยู่ปั๊มที่ไหนวะเด่นชัย
เดินไป
ไส้อั่ว กิจกรรมของเรานะคะ ก็วนๆอยู่กับการหาที่ชาร์จแบตเพราะว่าพอมันเป็นเทศกาลแล้วแบบคนชาร์จเต็มทุก station ตอนนี้ก็เลยมาอยู่ที่ BYD แถวลำปาง นี่คือ flat white ที่ BYD ฟรีค่ะ ถึงเชียงใหม่แล้ว เย้ ปวดคอ เย้
มันต้องขึ้นมามัน
ว้าว ตอนนี้กำลังเดินหาอะไรกินกัน ที่แถวแถวประตูท่าแขกอากาศประมาณ 20 กว่า มีเคฟด้วย คนเยอะมาก ทุกคนมาทำอะไรกันที่นี่อ่ะ เรื่องรวมถึงพวกเราด้วย
ไปห้องแล้ว
เอาค่ะ แล้วก็มาจบที่ เท่าไหร่อันเนี้ย อากาศดีมากเช้าแล้วทุกคนเรากำลังจะไปอ่างแก้ว ด้วยหน้าสดแบบนี้เลย อันนี้คือแถวโรงแรมดูนี่ เห็นพระอาทิตย์ด้วย อ่างแก้ว เฮ้ยท้องฟ้ามันเริ่มเป็นสีชมพูแล้ว เราไปกินอาหารเช้ากันแล้ว ที่โรงแรม ผัดซีอิ๊ว ทุกคน นั่งรถไปดอยสะเก็ดกันค่ะไปบ้านเพื่อนด้วยรถสีเหลือง เจอเพื่อนแล้ว บอกว่านักก้าวขับรถมารับ พันละ สว่างมากเลย
ไม่แกก็ไม่ได้ไปกด subscribe
ไม่ต้องซับ ดูเฉยๆพอเหมือนคือที่ขุดหินอ่ะนะแยม <laughs> ยังไม่ถึง
สวัสดี
อ่ะ สวัสดี เดี๋ยวเอาคลิปนี้เปิดเลยอ่ะ
อาย เขาต้องกินนี่ไก่ทอดอย่างนี้ค่ะ มีใครไหม
หมากินเค้กได้เหรอของหวาน
มากินไม่ได้
ทำไม ม้าเหมือนวัวเลย วันนี้อากาศดีมาก มันกำลังแบบ
ใครบอกมึง ร้อนอุ้ยมา
ห่างม้า
มัดทางมาสวยเว้ย
อยู่ แต่ไม่ถ่ายรูปนี่นี่ถ่ายคลิป
ถ่ายไป
ถ่ายว่าคลิป ตอนนี้อยู่ร้านอะไรวะ ชื่อร้าน
ข้าวซอยเสมอใจฟ้าห้าม
ข้าวซอยเสมอใจ อย่า
ร้านอะไรร้านอะไร
ข้าวซอยเสมอใจฟ้าห้ามอยู่เชียงใหม่อำเภอเมืองเชียงใหม่
ต้องรอคิวไหมอธิบายมา
ไม่ต้องรอคิวเลยโทรมาจองเขาบอกไม่ให้รับจองใช่ไหม
กูว่าเดี๋ยวกูได้เปิดช่องจริงตลกดี
เอาว่าทุกคนมากันได้อร่อยมาก
ยังไม่ได้กิน ยังไม่ได้กินสักคำเลยเหี้ยอร่อยมาก
ก็ได้นะ
บอกเลยค่ะว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้ว
ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านข้างวัดนะคะ
ดีมาก
คนเยอะมากถ่ายวิวให้เขาดูต้องไปปีนถ่ายบนต้นไม้ปะ
เดี๋ยวมันต้องเห็นแค่นี้
แล้วก็ไม่ต้องเห็นบรรยากาศ
เออ ใช่ไหมคะในการมา
ทับใจมาก แป๊บนึงเก็บสีหน้าไม่ออกเลยวันนี้เราอยู่กันที่อันนี้เพื่อเหรอ
อ่า
ขอคุยด้วย
อยู่ไหน
แก้ว
ไม่มานี่ก่อนเฮ้ใครวะ ตอนนี้อยู่ร้านมาชู บอกว่าเป็นร้าน เออ คือด้วยการแต่งร้านด้วยแบบเป็นดิสโก้ก็คือแบบฟินละ